โอเคสวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องพ่นหมอกควัน SUPERFOG BW ยี่สิบห้า กันนะครับ ว่าตัวนี้นะครับสามารถกำจัดยุงและแมลงชนิดต่างๆ ได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นผมก็ขอแนะนำเกี่ยวกับตัวเครื่องก่อนนะครับ ตัวเครื่องนะครับเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีจากประเทศเยอรมันนะครับ แล้วก็เครื่องเรานะครับ ผ่านมาตรฐานกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ได้มาตรฐานครุภัณฑ์จากทางราชการครับ ตัวนี้นะครับประกอบไปด้วย ท่อพ่นสองระบบด้วยกัน ระบบแรกก็คือเป็นระบบพ่นหมอกควันนะครับ ก็คือ fogging ระบบที่สองก็จะเป็นระบบพ่นละอองฝอยหรือว่าพ่นน้ำก็คือระบบ ยู แอล วี นั่นเองครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ ปั๊มมือนะครับ ระบบปั๊มมือดีอย่างไร ระบบปั๊มมือเนี่ยสามารถ ซ่อมได้ง่ายครับเวลาที่อะไหล่เสีย สามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ แล้วก็ไม่ทำให้เครื่องเนี่ยรวน เพราะว่าบางทีเนี่ย ถ้าเราใช้ระบบไฟฟ้าเนี่ยครับมันจะเกิดอาการเครื่องรวนได้ครับ แต่ตัวนี้ครับก็คือเป็นระบบแมนนวลซ่อมง่ายครับใช้งานได้นาน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแท้งใส่ น้ำมัน เบนซินครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแท้งใส่ เคมีผสมกับ น้ำมันดีเซลครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นที่เปิดวาล์วครับ ส่วนทางซ้ายมือ ของผมก็จะเป็นเคมีที่เหมาะสำหรับใช้งานพร้อมเครื่องพ่นหมอกควัน SUPERFOG BW ยี่สิบห้า นะครับ ก็ เราไปดูวิธีการสาธิตเครื่องกันเลยนะครับ โอเค หลังจากที่ท่านผู้ชมได้ดูสาธิตเครื่องกันแล้วนะครับ ก็ ถ้าท่านลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามที่บริษัทเราได้เลยครับ เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ สาม เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า ครับ บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ หรือว่าท่านลูกค้าสามารถเข้ามาดูที่โชว์รูมของเราก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ บริษัทเราอยู่ที่เจริญนคร สิบสี่ ครับ เราพร้อมต้อนรับลูกค้าทุกท่านตลอดครับผม โอเค วันนี้ผมก็ขอ จบเพียงแค่นี้ครับ โอเค ขอบคุณมากครับ